พันบาทไรเขาได้พันบาท
หรือว่าเงินบาทได้เท่าไหร่ สี่แสนคือว่า
สี่แสนบ่
พันบาทสี่แสนกีบเนาะอ่ะใส่พันบาทเด้อไอเด้อ
ขีดตัวอยู่เทิงนี่แม่นจำนวนเงิน ขีดอยู่ลุ่มแม่นจำนวนลิตร ส่วนตัวสิบเก้าหั้นแม่นราคาสิบเก้าพันกีบต่อลิตร เริ่มสิบสามลิตรแล้ว สิบสี่ลิตร สิบห้าลิตร สิบหกลิตร สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ซาว ได้ซาวเอ็ดลิตร จุด ห้าสิบสาม เพิ่นเอิ้นหยังท่านผู้ชม
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ
สบายดีเด้อ
<laughs> ตอนนี้พวกเราเดินทางกลับปากเสเด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้หาปั๊มน้ำมันเนาะมาเบิ่งกันว่าอ่า หนึ่งพัน บาทมื้อนี้จะถือจักกีบท่านผู้ชม หนึ่งพัน บาทจะได้น้ำมันจักลิตรเนาะอ่ะเมืองโค้งก็จะหาน้ำมันบ่ยากแน่เพิ่นว่าน้ำมันจะเข้ามาอ่าเขาจะไปเอาอยู่กัมพูเจียเนาะอยู่เมืองโค้งหาน้ำมันบ่ยากเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าอยู่เมืองปากเซนี่น้ำมันขาดท่านผู้ชมน้ำมันบ่ค่อยมีเนาะแล้วก็เขาจะขายเป็นกระตุกกระตุกช่วงนี้แม่นส่วนหลายเป็นกระตุกกระตุกท่านผู้ชมหายเป็นกระตุกขายนะแต่ว่าอยู่เมืองโค้งนี่น้ำมันบ่ขาดเด้อท่านผู้ชมเด้อก็พอได้ใช้ก็พอได้มีในปั๊มเขาเจ้าอยู่เนาะตอนนี้ก็แนมหาปั๊มยังอยู่เมืองโค้งคือเก่ามื้อนี้ท่านผู้ชมสิเดินทางกลับปากเซก็ร้อยกว่าลักพุ่นนะท่านผู้ชมเราจะมาใส่ หนึ่งพัน บาทมาถามพนักงานเพิ่นว่าเพิ่นไล่ถือจักกีบเนาะแล้ว หนึ่งพัน บาทไล่จักลิตรท่านผู้ชมอ่ะติดตามกันเดินทางไปนำกันเนาะนี่ใกล้ฮอดแล้วนี่ปั๊มนี่โอ้ปั๊มนี่ก็ยุบไปแล้วท่านผู้ชมบ่เห็นฮอดตู้น้ำมันเนาะ
ใกล้แล้ว
ช่วงนี้น้ำมันแพงเด้อปั๊มทางหลังบ่หาท่านผู้ชมหาก็ยากๆเด้อปั๊มช่วงนี้เนาะเขาเจ้าจะมักปิดแล้วก็บ่มีน้ำมันแหน่เราเคยใส่ปั๊มแถวทางหลังนี่บ่ลองกลับคืนหน่อยหนึ่งเนาะน้องเมย์เนาะเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายทางหน้านี่มันจะมีสามแยกถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะกลับปากเซนี่จะบ่มีน้ำมันเด้อท่านผู้ชมเด้อจะเสี่ยงเนาะเพราะว่าตอนมาเราใส่เป็นกระตุกเนาะน้องเมย์เนาะเขาเจ้าหายขาย
อืม
หายขายเป็นกระตุกสามพันกีบท่านผู้ชมเป็นกระตุกสามพันกีบก็ประมาณอ่าสามสิบบาทเนาะ กระตุกสามพันกีบสามสิบบาทได้ใส่รถใหญ่ใส่กระตุกเป็นตะหัวท่านผู้ชมน้องนาว่าแถมในเด้อน้องนาว่า <laughs> แถมน้ำมันในเด้อว่าซั่นเพราะว่าสามพันกีบก็อยากน้อยเดียวก็อยากแพงสำหรับพวกเฮาเนาะพวกเฮาบ่ค่อยมีเด้ท่านผู้ชม สามสิใส่มาฮอดร้อยกว่าหลักก็ใส่สองเทื่อ ใส่กระตุกสองเทื่อก็สองอ่าก็สี่แสนเนาะ มาฮอด อ่ากว่าจะมาฮอดเมืองโขงใส่ตัวปั๊มอีก ก็สองแสนดีแต่ว่ามีปั๊ม อยู่เมืองโขง นี่ กลับ เข้า คือว่าจะมีบ่ ปั๊มแถวนี้เนาะเพราะว่า อันมื้อนั้นใส่แถวนี้ท่านผู้ชมก็เลยมาปาตามหาปั๊มตัวเก่าเนาะมื้อนั้นเราก็ใส่พันบาทเนาะน้องเมย์เนาะเพิ่นไล่สามแสนแปดสิบพันท่านผู้ชมมาเบิ่งว่ามื้อนี้ อ่าพันบาทเพิ่นจะไล่จักกีบเนาะ จะได้สามแสนแปดสิบพันกีบคือเก่าบ่เพราะว่าแต่ละมื้อเรตบ่คือกันเด้อท่านผู้ชมเด้อบางมื้อก็สี่แสนปลายจังซี้เนาะเท่ากับหนึ่งพันบาทสี่แสนปลายเนาะ สี่แสนอ่า สิบพันกีบสี่แสนสามพันกีบจังซี้ บางมื้อก็สามแสนปลายกีบจังซี้ ก็เท่ากับพันบาท ขึ้นๆลงๆท่านผู้ชมช่วงนี้เงินลาวเราอ่อนแรงเนาะ เงินไทยแข็งช่วงนี้ ก็มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้พันบาท จะถูกจักกีบเนาะ
แล้วก็เงินบาทเพิ่น ไล่สามแสนแปดสิบพันเนาะ
เด้
ก็ลองเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิไล่เรตเท่าใดท่านผู้ชม ใส่น้ำมันแด่
สบายดี
มื้อนี้ลิตรเท่าใด
สิบเก้าพัน
มื้อนี้ลิตรสิบเก้าพัน อ่าใส่พันบาท พันบาทไล่ไล่เท่าใด พันบาทไล่เท่าใดพันบาท
หรือว่าเงินบาทได้เท่าไหร่ สี่แสนคือว่า
สี่แสนบ่ โดย อัน
พันบาทสี่แสนกีบเนาะอ่ะใส่พันบาทเด้ออ้ายเด้อ
ลองเบิ่งว่าจะได้จักลิตร
ได้จักลิตร อันอ้ายได้จักลิตรหั่น
แล้วก็จะกดแล้วจะขึ้นอยู่หน้าจอเลยนี่ ก็เจ้าก็
เป็นเป็นยังไปบวกแล้ว
ฮะ
เป็นยังไปบวกว่าได้จักลิตรน่ะ
อ๋อ โดยเพิ่นยังไปบวกว่าได้จักลิตร เพิ่นบวกเนาะแต่ว่าน้องเมย์เบิ่งอยู่ในหน้าจอนี่ก็ได้ นี่ขีดตัวอยู่เทิงนี่แม่นจำนวนเงิน ขีดอยู่ลุ่มแม่นจำนวนลิตร ส่วนตัวสิบเก้าหั้นแม่นราคาสิบเก้าพันกีบต่อลิตร เริ่มสิบสามลิตรแล้วสิบสี่ลิตร สิบห้าลิตร สิบหกลิตร สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ซาว ได้ซาวเอ็ดลิตร จุด
ได้ เจ้า
ห้าสิบสามเพิ่นเอิ้นหยังคะผู้ชม
เจ้าเฮ็ดดิ
โดย
จ้ะ
อ้าว
ใช่
มื้อนี้พันบาทถูกอยู่สี่แสนกีบท่านผู้ชม มื้อนั้นพันบาทถูกอยู่สามแสนแปดสิบพันกีบเนาะ อ่า กะบ่เท่ากันเด้อแต่ละวัน อ่ะเดินทางกลับปากเซบาดนี้ท่านผู้ชม เบิ่งว่าปากเซจะน้ำท่วมคือเมืองโขงบ่เนาะ เมืองโขงถ้าว่าเป็นรูปๆจั่งซี้นี่น้ำจะท่วมจะอังกบหลายท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศแคมทางปากเซเมืองโขงเนาะ ว่าจะมีหยังซื้อเมือฝากต้อนอ่าพี่น้องบ่มื้อนี้เนาะ น้องนาอยากกินหอยทรายแหน่เนาะแต่ว่าเราก็ซื้ออยู่ตลาดเมืองโขงแล้วหน่อยหนึ่ง มาเบิ่งว่าจะมีอ่าหมากบัวบ่อยากกินหมากบัวแหน่เนาะ หมากบัวหมากยางป่าจั่งซี้ท่านผู้ชม หมากไม้ธรรมชาติบ้านเราเนาะ เมืองโขงม่วนหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อหลงเสน่ห์เมืองโขงยังบ่อยากกลับเทื่อเนาะแต่ว่าเรามีอ่าผู้ที่เพิ่นให้ขอความช่วยเหลือมาตามหาคนตามหาพ่อแม่ให้เพิ่นเนาะเราก็เลยต้องได้กลับจากเมืองโขงไปทำธุระบางทีเรามีโอกาสเราสิได้มาเมืองโขงอีกเทื่อหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าน้องนาน้องเมย์อยากไปเที่ยวเขมรเนาะหรือว่ากัมพูเชียนั่นเองท่านผู้ชมนี่แหละได้มีน้ำมันใช้อยู่เมืองโขงนี่ก็ญ้อนอ่ากัมพูเชียญ้อนอ่าทางเขมรนี่แหละเนาะเพิ่นเอานำเข้ามาให้หรือว่าคนลาวเราไปเอาทางพู้นเนาะเพิ่นว่าคนปั๊มว่าแถวนี้มีน้ำมันน้องนาว่าแถวนี้คือมีน้ำมันน้อแถวปากเซคือบ่มีเพิ่นว่าแถวนี้เขาจะอ่าน้ำมันเขมรว่าซั้นนำเข้ามาแต่เขมรว่าซั้นเนาะอ่ะติดตามการเดินทางไปนำกันท่านผู้ชมเดินทางปากเซเมืองโขงร้อยกว่าหลักเนาะหรือว่าร้อยกิโโล ร้อยกว่ากิโล น้องนาจะพาท่านผู้ชมไปแวะไสกะฝากฝากอ่าสิเซอร์ไพรส์เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นแบบอ่า จะเป็นแบบ ห้องว้าวที่มีแบบคนเดียวในโลกเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องนาพาไปเบิ่งเนาะว่าจะแม่นไผเด้อ
It's like I'm the movie. I know you're strong. Where you gonna fall, where you gonna fall. It's like I'm a movie. I know you're strong. Oh, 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 you're the best part. You're best part. บ้านบึง บ้านบึง บ้านจมโฮ เออบ้านก็ติดติดกันเนาะ เสียภัย บ้านเพียงไผ
ท้องฟ้างามขนาดนั้นน้องเมย์เนาะ
แม่ ก้อนเมฆเป็นก้อนเป็นก้อนเลยหรือ
เมฆ ก้อนเมฆ
หรือว่าเฟื่อบ้านน้องเมฆจะฮ้องเฟื่อ
บ้านนาสมโฮง ตัวนี้เฮาฮอดบ้านนาสมโฮงแล้วเนาะแต่ละบ้านมันก็จะมีป้ายบอกผ่านมาหลายบ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางเฮากลับปากเซก็จะผ่านหลายบ้านหลายเมืองเนาะจะผ่านเมืองมุนแหน่ เมืองมุนประโมก เดี๋ยว ฮอดเรือนไอ้ภูลอยเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ
รับกินเสียง หวังว่าตัวเธอ ต้องรักกินสักไง อยากแต่นั่งรอ ต้องนั่งสนใจ
ปากเซเมืองโขงก็สิเป็นจั่งซี้แหละท่านผู้ชมป่าหลายเนาะ แคมทางแบบจั่งซี้ ก็จะมีห้วยนั่นห้วยนี่ คันผ่านขัวไปแบบนี้เขาก็จะเอิ้นห้วยเนาะ เดินทางต่อท่านผู้ชมให้น้องเมย์ร้องเพลงสู่ฟังเด้อเอาจัดไป
เสียงกับมวน เสียงขบวนเสียงของมัน
<laughs> น้องเมย์ว่าทำตัวไม่ถูกเลย ห้วยหมากต้อง สงสัยบ้านนี่หมากตองหลายเด้อ ชื่อบ้านห้วยหมากต้องเนาะ
อืม
ฮอดปากเซแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเลี้ยวเบื้องซ้ายมือ ลงไปหลักแปดนี่ก็แม่น เฮือนน้องนาเลยเนาะเฮือนน้องนาอยู่หลักเจ็ดใกล้ๆกับหลักแปดนี่เอง บ่ไกลจากกันเลย อ่ะตอนนี้น้องนาก็ฮอดเฮือนเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อกะเที่ยวเมืองโขงกะม่วนหลายเนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อตามหาญาติตามหาพ่อแม่ให้เอื้อยที่ไปอยู่ประเทศไทยหลายปีเนาะถ้าฟังติดตามคลิปต่อไปเด้อว่าเอื้อยยังไปตามหาอยู่บ้านเมืองใดเนาะบ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ๊ายบายพักผ่อนก่อนมื้ออื่นเดินทางต่อฝากกดไลค์กดแชร์